進撃の巨人ブレイブオーダー。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับเปิดใน store ญี่ปุ่นนะครับกับเกม Attack on Titan Brave Order นะครับเกมนี้ก็มาจากการ์ตูนอนิเมะเรื่อง Attack on Titan นะครับสำหรับ Attack on Titan Brave Order นะครับเป็นเกมแนว RPG Multiplayer นะครับ ที่จะให้เราได้สวมบทบาทเป็นตัวละครหลักๆนะครับเป็น เอเรน มิคาสะ อามิน อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็หน่วยสำรวจเนาะ ให้ต่อสู้กับพวกยักษ์ไททันนะครับ ที่เป็นจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนมนุษย์ที่กลายพันธุ์ไปใช่ไหม เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าคร่าวๆนะครับว่าตัวเกมเป็นยังไงนะ เท่าที่ดูนี่นะจะมีภาษาญี่ปุ่นนำนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเยอะแค่ไหนนะ ไปดูกันเลย
駆してやる。この世から一匹残らず。
ลักษณะตัวละครในเกมนะครับก็จะเป็นตัวเหมือนเป็น SD เล็กๆนะครับ แล้วก็รูปแบบเราน่าจะเป็นเหมือนกาชาจัดทีมตัวละครนะครับ แล้วก็ได้ผจญภัยไปในเรื่องราวของการ์ตูน Attack on Titan นะครับ นี่มีซีนต่างๆจากอนิเมะมาหมดเลยนะครับ แล้วก็พวกไททันนี่จะเป็นไททันตัวใหญ่หน่อยนะครับ คือไททันนะปกติแต่ตัวคนจะเป็น SD เนาะ มีฉากเป็นเหมือนห้องประชุมด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถเลือกยูนิฟอร์มอะไรได้นะครับจัดทีม โอ้เป็น launcher แบบนี้นี่เองนะครับโอเคเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งโหลดเสร็จเราคงได้เข้าไปลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ
人類の反撃はこれからだ。目標目の前、超大型巨人。
เนื้อเรื่องในเกมเริ่มต้นนี่น่าจะเป็นตอนที่มีไททันขนาดยักษ์บุกมาที่เมืองนะครับแล้วก็มีเอเลนสู้อยู่คนเดียวเลยเนาะ
おい、クソ野郎。
แล้วก็นี่รีไว
これはどういう状況だ。まあいい。
ทีมนี้รู้สึกว่าจะมีอามินแล้วก
てめえだろ、てめえには色々と教えるよ。ちょうどいい機会だ。
็ ม
一度しか言わねえ。まずは技巧スキルの操作からだ。
ี ตัวนางเอกคนหนึ่งเนาะ ลักษณะการต่อสู้คือการกดแบบ
それでいい。
skill ไปแบบนี้เนาะ
バトル開始時から死に通常攻撃は団員が勝手に行う。
เกมน่าจะมีระบบ auto นะครับแต่ว่าต้องรอนะครับ
いちいち指示する必要はない。
โดนไปอย่างแรง
見ろ。エレンの野郎が待機中のミカサと交代させろ。
มิคา
こっちはどう？
そうだ。スキルゲージが溜まったみてえだな。
สะมีฮิวไม่เอ่ย
一気に畳み込め。
โอ้
乗るな。戦わなければ勝てない。
ภาพจัดว่ายังดูไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะแต่ว่า
悪くないし、俺も加勢に入る。
ถ้าคนที่ชอบอ่านชอบดู Attack on Titan ก็อาจจะชอบก็ได้นะเพราะว่าสไตล์จะคล้ายๆกันเลยนะครับ มีโคนิมีชานเข้ามา ตัวเกมจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อ๋อนี่เป็นเหมือนทีมที่เข้ามาช่วยอีกทีมหนึ่งเนาะทีมของรีไวนะครับ เสียดายตัวละครมันหันหน้าเข้าหา มอนอย่างเดียวเลยไม่เห็นหน้าของตัวละครเลยน่าจะหันข้าง
動くんじゃねえ。
หรือเฉียงอีกสักนิด
肉をきれいにそげねえばかり。
โอ้มาแล้วอันติ
様子がおかしい。何か仕掛ける気か。おい、ずらかるぞ。ここは撤退だ。
โอ้60,000ทีเดียวล้างทีมไปเลย
おい、
<laughs>
何ほうけた面してやがる。
ก็เป็นเหมือน tutorial การต่อสู้คร่าวๆนะครับ
超大型クソ見て準備ところな。
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเนื้อเรื่องนะ เริ่มมานี่ตั้งชื่อก่อนเลย เหมือนจะเลือกสายสไตล์การเล่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองงมๆกันดูแล้วกันนะ เพราะว่า ก็ อ่านไม่ค่อยออกนะอันนี้เป็นสายโจม สายป้องกัน สาย heal แล้วก็ อันสุดท้ายนี่จะเป็นเหมือน balance style นะครับใช่ใช่อันนี้ Attack Parameter จะเด่นนะครับ แล้วก็ HP อันนี้ HP Parameter จะเด่นนะครับ แล้วก็ ส่วนอันนี้คือค่าหลบหลีกแล้วก็ Support นะ แล้วก็ Balance Parameter นะครับ จะเป็นสายอะไรดี สายโจมเหมือนกัน <laughs> เราต้องบวก โอ้สามารถเลือกสไตล์การเล่นได้ด้วยนะครับ น่าจะเหมือนว่าสไตล์การเล่นเราเป็นแบบไหนเราน่าจะได้ไปอยู่หน่วยนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู
冴えねえ面には似合わねえいい名だ。
ตรงในส่วนของเนื้อเรื่องเรากด skip ข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าฟังไม่ออกนะครับ
おい、いつてめえの指導するように
เข้ามาสู่หน้า launcher ของเกมแล้วนะครับ
警視庁であるハンジやミケが俺も暇じゃねえんだが。
มีอะไรบ้าง ตรงนี้คือ
まあいいだろう。
สัญลักษณ์เป็นปีกนก2อันนี้นะครับ
ついてこい。
เป็น quest นะ คือการทำ quest ทั่วไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Gacha shop ปาร์ตี้ แล้วก็เดี๋ยวอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวรอมันปลดล็อกมาก่อน อันนี้เป็น mission ประจำวัน น่าจะเป็นพวก mission ประจำวัน ข้างบนนี่มี season pass อันนี้ season pass ละ1อัน อันนี้คืออะไรเนี่ย reverse อะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้ present น่าจะเป็นพวกของขวัญนะครับ นี่ friend mission แล้วก็แจ้งเตือน แล้วก็มีเมนูภาษาอังกฤษปนมาบ้างเนาะ โอเค ไปลองทำ quest ดูก่อนละกันนะครับ
総員戦闘用意。
ในส่วนของ quest จะมี quest story mode นะครับ อันนี้คือ story mode นะครับ ก็คือเนื้อเรื่อง เดี๋ยวเล่นไปสักพักก็จะมีปลดล็อก อันนี้เป็น daily mode นะครับ แล้วก็เป็น เหมือน quest พิเศษนะครับ แล้วก็จะมี เนื้อเรื่องอื่นๆ อีกเนาะ เริ่ม scenario เลยเริ่มตั้งแต่โอ้หมู่บ้านแรกเลยเหรอตั้งแต่ยังเป็นเด็กกันอยู่เลยนะครับ ก็มีไททัน มาพังกำแพงใช่ไหม ไปเราข้ามเนื้อเรื่องแล้ว
巨人に遭遇したようだな。まずは敵と自分の戦闘力を確認しろ。
โอเค นี่ ศัตรูที่เราต้องเจอนะครับโอ้มีระบบธาตุด้วยน่าจะเป็นเหมือนระบบธาตุนะธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินหรือเปล่าสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงนะครับ
これが生死の分かれ目になる。
เข้าสู่ Battle Mode อันนี้ก็คือของรางวัลแล้วก็ศัตรูที่ต้องเจอนะครับ
人類の反撃はこれからだ。
เนื้อเรื่อง 1-1เจอกับเจ้าตัวนี้
戦闘の指揮のやり方、忘れてねえだろうな。交代させろ。
あとは私に任せ。
เปลี่ยนตัว
通常攻撃は勝手に行う。
แล้วก็กดใช้ skill
お前は技巧スキルを指示しろ。
仕留める。
ต้องโดดไปฟัน
やり方はさっきと同じだ。
ไททันดูไม่
俺の指示通りにやれ。
ใหญ่อย่างที่คิดจริงๆมันน่าจะต้องใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
いいだろう。
ลักษณะการต่อสู้ในฉากนี่เหมือนเกม Black Clover เลยนะ
おい、
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
仕方ねえ。これを使え。
ครับดูช้าๆไปนิดนึงเนาะ
回復薬だ。
แล้วก็ภาพมันยังไม่ค่อยเนียนกริบเท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าเป็นแฟนของการ์ตูนเรื่องนี้นะก็อาจจะชอบสไตล์นี้ก็ได้นะ แต่สำหรับผมเฉยๆนะ อ๋อสามารถเลือกใช้ skill ได้นะครับ อันนี้ เรียบร้อยนะครับเดี้ยงไปแล้วหนึ่ง อ๋อไป wave ต่อไปนะครับอ๋อเป็นการต่อสู้แบบเป็น wave เลยเนาะ
相変わらず面白い。俺は右を片付ける。てめえは左をやれ。
ให้จัดการตัวนี้ก่อน
気を抜くなよ。
โอ้ยโดนตีสองตัวพร้อมกัน รีไวต้องมาช่วยแล้ว ทุบกันใหญ่เลย
ノ
ขอใช้ท่านี้หน่อยท่าอะไรไม่รู้ โอ้เหมือนจะเป็น เพิ่มบัฟนะครับ มีโดดกัดมาอย่างนี้ด้วย ล่วงมาแล้วหนึ่ง อ๋อพวก skill นี่ ตอนใช้ skill นี่จะคล้ายๆเกมไอ้นี่เลย Digimon Realize ไปสู่เวฟสุดท้ายนะครับ
ここは団員のオートに切り替えろ。
โอ้ตัวใหญ่นี่สูง 7.5 เมตร
各自の判断で。
ระบบ auto เปิดมาแล้วนะครับมีทั้งระบบ semi auto แล้วก็ full auto นะครับ
こっち はどう？仕留める。
動くんじゃねえ。
みんなは私が守る。
肉をきれいにそげねえぞ。
โอ้มิคาสะท่ายังโหด
これはチャンスだ。くらえ。
くたばりやがれ。
เรียบร้อย โอ้ดูกลายเป็นว่าหน่วยปราบไททันนี่ดูเก่งเกินจริงมาเลยอะปกตินี่ต้องลุมกันเป็น10 drop ของมาแล้วนะครับ
ほう、その調子で。勝ち続けるため、それはてめえの仲間はてめえ自身の手で集めてこい。
ไปที่ระบบการช้าของเกมกันบ้างนะครับ
今回限りの特別な内容だ。
โอ้โหมีตู้มาอย่างเพียบเลย
自分でやれ。
เริ่มมานี่เขาจะให้เราสุ่มกาชา10 ครั้งนะครับน่าจะ1มันติเนาะ อันนี้มีอะไรเนี่ย
乗るな。
เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งลองสุ่มตามที่เขาให้สุ่มก่อน นะครับ
動くんじゃねえ。
รอบแรกฟรี เอเลนโดดไปแล้ว กัด
やるんだ、今ここで。
โอ้ได้รับอะไรเนี่ย
駆逐してやる。
เอเลนเยเกอร์ ได้แค่ rare เองระดับ rare
全員死ぬ。
3 ดาว2ดาว
失敗すれば
โอ้โห2 ดาวมาเป็นแผง
全員死ぬ。もうこれ以上
3 ดาวนะครับมิกาสะ
誰も失うわけにはいかない。
駆逐してやる。
โอเอเลนอีกแล้ว3ดาว
俺に続け。とにかく短期決戦だ。
僕はもう守られる存在じゃない。
เอามิน2ดาว
これ以上
โอ้
誰も失うわけにはいかない。
ได้อันนี้น่าจะเป็น SSR นะมิกาสะสีแดงนะครับก็จะใช้ลักษณะ แทนตัวเป็นแบบเหมือนสีแดง โอเคเราสามารถ สุ่มได้แค่ทีเดียวนะครับ เกมนี้นี่เต็มสุดนี่คือ6ดาวใช่ไหมแต่น่าจะเป็นการอัพดาวไปนะครับ
仲間が集ま、次は編成だ。俺の指示通りにやれ。
โอ้สุ่มทีหนึ่งนี่ใช้เพชร 3,000 แดงเลยนะ
編成は、
โอเคทีนี้ก็มา
と言ってもてめえ、とりあえずおすすめ編成を選んでおけ。
จัดทีมต่อสู้ตามปกตินะครับ นี่ระบบออโต้
今はこれで十分だ。
ยัดมิกาสะแดงมาแล้ว
このままだと仲間は兵団管理で強化する。ここがお前の、まずはレベルアップだな。
แล้วก็มาในส่วนของการอัพเลเวลแล้วก็ แต่ง อัพ rune อัพพลังอะไรแบบนี้นะของตัวละครนะครับ
ここでは仲間を選び、次に指南書を選択しろ。
เราก็อัพเลเวลด้วยการใช้หนังสือตัวนี้นะครับแม็กก็น่าจะเลเวลได้ไม่เกิน
レベルアップをタップすれば終わりだ。
ตรงนี้ที่เขากำหนดไว้นะครับ 30ใช่ไหม
効果が必要になる。注意しろ。
ขึ้นไป7เลเวลเองนะครับ
次。
พออัพเลเวลปุ๊บค่า CP ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ
さらに強くなりてえなら、やり方はさっきと同じだ。
ก็เหมือนจัดทีมตัวละครแล้วก็ปั้นตัวละครแต่ละอัน
タップしてみろ。
มาจัดเป็นทีมสู้ด่านลุยบอสไปเรื่อยๆตามปกติทั่วไปนะครับ
団員や装備の後で確認しておけ。
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะลุยไปเรื่อยๆจนถึงดูว่า เริ่มเล่นใหม่นี่เขาแจกอะไรบ้าง <laughs> สำคัญเลยเพราะว่าจะตั้งหลักได้ไม่ได้นี่ต้องดูก่อนว่า
これで一通りの説何をすればいいか迷っててめえは選ばれて。
แจกอะไรบ้าง น่าจะให้เรากดดูได้แล้วมั้งตรงนี้ สำหรับ login นะครับก็จะเป็นแบบเหมือน27วันเลยโห login แบบทั้งเดือนเลยอันนี้ นะครับ อ๋อแล้วก็ตรงนี้ login 7วันก็ให้แต่เพชรอย่างเดียวเลยไม่มีตัวแจกเพิ่มอ่ะ อ๋อมีตรงนี้ตั๋วกาชาน่าจะเป็นระดับ SSR 1ตัวนะครับ โอเค อันนี้ขายพวก Starter Pack ปิดเถอะ <laughs> นายไม่ยอมให้เราปิดเลย
よく来たな。
ในส่วนนี้ก็คืออย่างที่บอกเป็น mission นะครับว่าเวลาเราทำตามเงื่อนไขหรือว่าผ่าน quest ต่างๆเนี่ยก็สามารถมากดรับได้นะครับ เสร็จแล้วมาดูของแจกบ้างดีกว่า12ชิ้นนะครับมีอะไรแจกบ้าง
プレゼントが届いてますよ。
นี่ไงมีตั๋ว ซุ่ม1 อันนะครับแล้วก็เพชรเพิร์ด
食べ物でしょうか。
อีกนิดหน่อยนะครับรับทั้งหมดมามีเงินด้วย ปึ๊บ ทีนี้ไปดูดีกว่าว่า กาชามีอะไรอีกเพราะว่าสำคัญเลยคือเกมอย่างนี้จะต้องเน้นการสุ่มกาชาเพื่อจัดทีมนะครับ ตัวนี้เรื่องอื่นมันเป็นเรื่องรอง <laughs> เพราะเดี๋ยวหลังๆน่าจะต้องมีทีมหลายๆแบบนะครับ กาชาจะมี ตู้แรกนี่ก็จะมีตัวละครตัวนี้เนาะ โอ้มีโชว์ skill ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ release เกมตู้เกม release นะครับเป็นเอเลนเยเกอร์เนาะ10 ครั้งใช้ 1,200 นะครับ อันนี้ก็ New Release กาชาเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นพรีเมียมกาชาที่เราได้ตั๋วมาเมื่อกี้น่าจะใช่นะ แล้วก็มีพรีเมียมกาชาข้างล่างอีก คร่าวๆอันนี้มันจะสุ่มได้อันหนึ่งมา การันตี4ดาว1ตัวนะครับก็คือ4ดาวเนี่ยถือว่า น่าจะสูงสุดของตู้นะครับที่เหลือต้องไปอัพเอาเอง ปึ๊บ ได้รับเป็น เอ้ย เดี๋ยวสิ ให้ฟรีแต่ว่า มันไม่ใช่นี่นะ แล้ว ticket ล่ะอ๋อ ticket ตรงนี้หรือเปล่านี่ น่าจะใช่นะ ยังไม่มีด้วยเหรอ ticket เดี๋ยวนะ โอ้ยยังไม่เจอเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวฟรีเหมือนกันนะครับ แสดงว่า ticket เมื่อกี้ที่ผมคิดว่าเป็นเหมือนแจกตัว4ดาวไม่น่าจะใช่นะครับ เข้าไปดูใน preset อีกทีหนึ่ง
プレゼントが届いている。中を確認して。
โอ้แล้วก็มีของขวัญจาก login Twitter login นั่นนู่นนี่อีกนิดนึงนะครับ นี่พรีเมียมกาชา มันน่าจะใช่นะ หรือมันต้องไปกดใช้ตรงไหนอีกหรือเปล่า อ่ะลองดูอีกสักทีหนึ่ง ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับมันใช้เพชรเนาะโอ้เมื่อกี้ได้เพชรมา 2,800 แล้วเนี่ยสุ่มได้อีกนะครับ น่าจะ2ตู้ อ๋อ อันนี้ล่ะ มีตั๋วนี้อยู่5ใบเหรอ มา อึ๊บ
もうこれ以上
โอ้โห2 ดาว
誰も失う僕は
3 ดาว
守られる存在じゃない。
2ดาวมิคาสะ
俺に続け。とにかく大気決戦だ。
3ดาว2ดาวโอ้โหถือว่า4ดาวออกยากเหมือนกันนะ มาดูที่ อ่ะลองสุ่มตู้นี้ดูแล้วกันพรีเมียม
調子に乗るな。
พรีเมียมหรือพรีเมีย <laughs> จะออกบ้างไหมเนี่ย เอาตัวนี้ดีกว่า มา ตู้นี้น่าจะมีเอเลนกับรีไวนะ ฮึบ โอ้โหหนักเลย2ดาวมาแล้ว1นะครับ2ดาวอีกแล้ว3ดาวโทมัส
もうこれ以上
มิคาสะ3 ดาว
誰も失うわけにはいかない。
โห
天才に不可能はねえんだよ。
โกนี้2 ดาว รีไว3ดาวไม่เอา ขอ4ดาวสักตัวดิ
面白い面しやがって。
โอ้โห เหมือนจะไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เกลือสนิท มาลองได้อีกหนึ่งทีนะครับ ตู้ไหนดี <laughs> ตู้นี้แล้วกันมา มันน่าจะออกอะไรบ้างเลยนะ เฮ้ย มีโดด2คน อาจจะได้ดี เอ้ย
駆逐してやる。
เอเลน2ดาวนะครับ
一匹の俺に続け。とにかく大気圏俺に続け。
2ดาวรัวๆ
この身の全てを王に捧げる。
มันโก้2ดาว
私がとどめを刺します。
ซาจิ โอ้ นี่4ดาวท็อต โอ้โห ตัวสีแดงซะด้วยนะครับ แย่เลย
もうこれ以上。
มีกระสา3ดาวอีกแล้วนะครับ
揃いも揃
ก็น่าจะออกแค่ตัวเดียวแหละที่เป็น4 ดาวนะครับ
面白い面しやがって。
คลิปไปเลยแล้วกัน เป็นตัว4ดาวตัวเดียวนะครับ ก็ ถือว่า น่าจะเลทกระชายยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ อ่ะ ก็เอาเป็นว่ารีวิวคร่าวๆกับเกม Attack on Titan นะครับ Brave Order ก็ประมาณนี้นะกันนะครับ หากใครที่อยากลองเล่นจริงเนี่ย ก็สามารถมาดาวน์โหลดได้ใน Cool App เลยนะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้แล้วครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกมมือถือใหม่ๆนะครับ แล้วก็รีวิวเกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแล้วก็แนว Open World นะครับ ที่ช่องเราจะเลือกทำแค่เกมแนวนี้นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ